สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอสมุนไพรที่เพิ่งไปขุดมานะครับ ก็คือโสมไทยนะครับ เป็นสมุนไพรที่ใช้ในการ บำรุงร่างกายนะครับบำรุงกระตุ้นกำหนัดบำรุงกำลังผู้ชายนะครับ โสมไทยนี่ก็ เขาเป็นสมุนไพรนะครับที่ มีรสชุ่มนะครับ ขมเล็กน้อยนะครับ เป็นยาสุขุมไม่มีพิษอะไรนะครับ ใช้เป็นยาบำรุงธาตุนะครับบำรุงร่างกาย ส่วนเง่านะครับนี่เง่าก็มีแบบแตกต่างกันนะครับโสมไทยก็จะมีรสหวานร้อน หวานร้อนก็คือเราชิมดู มันจะเป็นหวานหวานขมขมเฟื่อนๆ อุ่นๆปนนะครับ ใช้บำรุงร่างกายนะครับบำรุงธาตุบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียนะครับ โดยใช้เง่ามาดองกับเหล้าหรือว่าต้มกินนะครับ นี่ก็เป็นสรรพคุณหลักๆของเขานะครับ วันนี้ผมก็ไปขุดมานะครับ จริงๆไปขุดมาเมื่อเช้านะครับ ก็ตากแดดให้มันหมาดๆนะครับ ให้ดูรากโสมไทยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ จริงๆก็เหมือนโสมเกาหลีนะครับ โสมไทยเราก็เหมือนโสมเกาหลี นะครับ ก็ไปขุดมามีหลายแบบนะครับ หนึ่งแบบสองแบบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่สองแบบลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แบบต่อไปนะครับรากแก่ๆนะครับนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนโสมเป๊ะเลยนะครับเขาเรียกโสมไทยนะครับ ยอดของเขาก็เอามาลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ หวาน เลื่อนๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโสมจริงๆ ถ้าพูดถึงตามสรรพคุณตามที่ผมได้รู้มานะครับ อย่างเงี้ยเขามีรากไขว้นะครับนี่เป็นโสมไทยเหมือนโสม เกาหลีเป๊ะเลยนะครับ บางคนก็เอาไปยัดไส้หลอกว่าเป็นโสมเกาหลีนะครับ รากแบบเนี้ยเขาจะเป็นรากที่อ่อนนะครับสรรพคุณก็จะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตามตำรับของรากโสมไทยเราก็จะเป็นรากแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ก็จะมีตุ่มมีโขดนะครับ มีโขดมีตุ่มพวกเนี้ยนะครับ เป็นรากที่แก่นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ก็จะเป็นรากที่แก่ ก็จะมีสรรพคุณทางยานะครับ ทางสมุนไพรเยอะนะครับนี่ อย่างเงี้ยครับนี่รากไม่สวยแต่ว่ามีลักษณะเป็นตุ่มเป็นโขดนะครับนี่เป็นตุ่มตุ่มโขดโขดนะครับ แบบนี้ก็มีสรรพคุณทางยาเยอะนะครับ เอาไปใช้ในการบำรุงร่างกายนะครับ กระตุ้นกำหนัดแก้ปวดเมื่อยนะครับ ผมจักรกฤษนะครับ ก็เอามาเข้าตำรับของสมุนไพรนะครับ นี่เลย สมุนไพรดองต้ม คุณ ดูทุ่งคุณจักรกฤษสูตรเตียงพังนะครับ นี่อ้าวโทรศัพท์ นะครับ เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ 0918314864 นะครับ ก็ในสูตรเตียงพังก็จะมีส่วนผสม หลายอย่างนะครับ ก็ให้ดูนะครับนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นโสมไทยไหมครับ หาดูก่อนโสมไทยอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ เห็นไหมครับ มีโสมไทยนะครับ นี่นะครับ อยู่ในส่วนของสมุนไพรรองนะครับ สมุนไพรรองก็จะมีเสี้ยวเถาตำลึงเสี้ยวแดงโสมไทยนะครับนี่ โสมไทยนะครับเป็นสมุนไพรในการบำรุงร่างกายบำรุงกำหนัดนะครับช่วยให้มีกำลังนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสมุนไพรสูตรดองต้มคุณจักริดนะครับ สูตรเตียงพังนะครับอันลือลั่นนะครับขายดีมากครับทางฝั่ง เขมรฝั่งมาเลฝั่งลาวนะครับใช้เยอะนะครับนี่ตัวนี้ก็เอาไปใช้ในการดองเหล้านะครับผมนี่ก็เป็นสูตรของคุณจักริดนะครับดองเหล้าประมาณ 3-4 กลมนะครับดองไว้ประมาณ 10-15 วันนะครับรสชาติก็จะออกเฟื่อนๆขมๆนะครับแต่ว่า สรรพคุณเขาดีนะครับช่วยให้เรามีพลังนะครับช่วยกระตุ้นนกเขาไม่ขันช่วยเพิ่มขนาดช่วยกระตุ้นกำหนัดนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ ช่วยเพิ่มความต้องการเพิ่มขนาดบำรุงกำหนัดช่วยการแข็งตัวบำรุงผิวพรรณนะครับอันนี้มาจากดูทุ่งแล้วก็กาวเกลือแดงเพิ่มความต้องการทางเพศนะครับก็มาจากเม่าเหล็กนะครับมาจากกาวเกลือแดงมาจากโสมไทยแล้วก็ กระพังโหมนะครับการไหลเวียนของเลือดอายุวัฒนะบำรุงร่างกายนะครับอันนี้ก็หลากหลายนะครับสรรพคุณ อยากให้ทุกท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับผมจักริดก็พยายามทำออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับสูตรนี้ผมกินประจำนะครับนี่กินทุกวันนะครับ ดีนะครับผมว่าดีแล้วก็ตัวสมุนไพรก็ไปหามาเยอะนะครับนี่ นะครับ หายากนะครับกว่าจะได้อายุขนาดนี้ลักษณะแบบนี้นะครับโสมไทย ปกติทั่วไปก็จะมีแต่เล็กๆแบบนี้นะครับที่เขาเอามาใส่ให้ทุกท่านได้ใช้กันนะครับ แต่ของผมนี่คือหัวใหญ่ๆนะครับผมจะเอามาฝานนะครับในกล่องในห่อเนี่ย จะไม่ค่อยมีลักษณะเป็นหัวแบบนี้นะครับก็คือผมฝานออกนะครับแบ่งๆนะครับ ถ้ายัดไปเลยมันก็ ไม่ได้ความหลากหลายนะครับก็อาศัยว่าคละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ